ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ ได้มีการเผยแพร่บทความ ที่สำคัญมากชิ้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เกี่ยวเนื่องกับสถานการณ์ความรุนแรงใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผู้ที่เผยแพร่บทความนี้นั้นเนี่ยคือคุณ ชัยยิต สุไลมาน อูชัยนี ซึ่ง เขาเป็นผู้นำ ศาสนาอิสลามนิกาย ชีอะห์ในประเทศไทยครับท่านผู้ชม ชื่อของบทความที่ถูกเผยแพร่นั้นก็คือโฉมหน้าอันหลอกลวง ของ NGO ต่างชาติที่มีต่อปัญหา ชายแดนใต้ของไทย ต่อจากนี้ครับผมจะนำเอา บทความ ของ ผู้นำ ศาสนาอิสลามนิกายชีอะห์มา นำเสนอให้ท่านผู้ชมฟัง นะครับแบบไม่ตัดตอนเพื่อบันทึกเอาไว้ครับ ว่าเรื่องนี้ มีความสำคัญ ต่อการเข้าใจปัญหาที่จังหวัดชายแดนใต้อย่างใหญ่หลวง โดยเฉพาะ สิ่งที่กำลังจะถูกพูดถึงต่อไปนี้นั้นเนี่ย มาจาก ผู้ที่อยู่ใน ศาสนา อิสลาม ด้วยกันเอง และเป็นครั้งแรกนะครับ ที่มีการพูดถึงบทบาทอันชั่วร้าย ของ NGO ต่างชาติ บทความนะครับ ประกอบทั้งหมดด้วย 3 ตอน ผมจะนำเสนอ เรียงกันไปตามลำดับเลยนะครับท่านผู้ชม ชื่อบทความคือโฉมหน้าอันหลอกลวงของ NGO ต่างชาติที่มีต่อปัญหาชายแดนใต้ของไทย ตอนที่ 1 เบื้องหน้า สิทธิมนุษยชนเบื้องหลัง เครื่องมือแทรกแซง สิทธิมนุษยชนและสันติภาพอาจฟังดูเป็นถ้อยคำที่สวยงาม แต่ในบางเวที โดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ถ้อยคำเหล่านี้กลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังขององค์กรนอกภาครัฐจากต่างประเทศวงเล็บ NGO ต่างชาติในการเข้ามากำหนดทิศทางความขัดแย้งอย่างแยบยล โดยที่ไม่มีใครตั้งคำถามว่าเขาต้องการอะไรจริงๆ NGO ต่างชาติในจังหวัดชายแดนใต้ เป็นผู้มาเยือนหรือผู้กำหนดยุทธศาสตร์ ตั้งแต่ความรุนแรงรอบใหม่ในจังหวัดชายแดนใต้ประทุขึ้นในปี 2547 เป็นต้นมา พื้นที่แห่งนี้ก็กลายเป็นจุดสนใจของ NGO ระหว่างประเทศอย่างไม่เคยปรากฏมีมาก่อน องค์กรเหล่านี้มักอ้างเป้าหมายในการสนับสนุนสิทธิมนุษยชน ความเป็นธรรมทางกฎหมาย และการสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืน แต่การสังเกตอย่างใกล้ชิด กลับพบว่าหลายองค์กรมีบทบาทในเชิงโครงสร้างในระดับที่ไม่ธรรมดา องค์กรอย่าง Human Rights Watch International Crisis Group วงเล็บ ICG Amnesty International หรือแม้แต่ Center for Humanitarian Dialogue วงเล็บ HD ต่างมีโครงการ ฝึกอบรมงานวิจัย และเวทีพูดคุยที่ดำเนินมาอย่างยาวนานในจังหวัดชายแดนใต้ โดยเฉพาะ HD ซึ่งเป็นองค์กรที่มีที่ตั้งในเจนีวา แต่สามารถเข้าถึงได้ทั้งแกนนำ BRN และฝ่ายความมั่นคงของไทยได้พร้อมกัน กระทั่งสามารถผลักดันให้เกิดโต๊ะเจรจาสันติสุขขึ้นจริง วาทกรรมสิทธิมนุษยชน พื้นที่ใหม่ของการต่อรอง รายงานและถ้อยแถลงจาก NGO ต่างชาติ มีการตั้งคำถามต่อการใช้กฎหมายพิเศษของรัฐไทย เช่น พรกฉุกเฉิน หรือพรบความมั่นคง โดยชี้ว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนต่อชาวมาลายูมุสลิมในพื้นที่ ทั้งที่รายงานเหล่านี้มักขาดการอ้างอิงเหตุผลด้านความมั่นคง หรือความรุนแรงที่มาจากขบวนการ BRN ในทางกลับกัน กลับมีแนวโน้มที่ NGO เหล่านี้จะหลีกเลี่ยงการกล่าวถึงการวางระเบิด การลอบยิง หรือการเกณฑ์เยาวชนเข้าร่วมขบวนการด้วยถ้อยคำรุนแรง โดยมักจัดให้เป็นผลพวงของโครงสร้างรัฐที่กดทับมากกว่าการกระทำผิดกฎหมายหรืออาชญากรรม แนวโน้มนี้ได้สร้างวาทกรรมใหม่ที่มองรัฐไทยให้กลายเป็นผู้กดขี่ และทำให้กลุ่มแบ่งแยกดินแดนเป็นผู้ถูกกดขี่ที่ต้องเข้าใจ ซึ่งอาจดูสมดุลในแง่สิทธิมนุษยชน แต่ในทางยุทธศาสตร์แล้ว นี่คือการวางโครงสร้างการตีความที่ลดทอนอำนาจความชอบธรรมของรัฐไทย ในเวทีสากล ประโยชน์เชิงโครงสร้าง NGO ได้อะไร เมื่อพิจารณาในเชิงโครงสร้าง NGO เหล่านี้จะได้ประโยชน์ในหลายระดับ 1. การต่ออายุองค์กร พื้นที่ความขัดแย้งที่ยังไม่จบจะทำให้โครงการ NGO เหล่านี้ไม่หมดอายุ งบประมาณและความชอบธรรม และความสนใจจากโลกภายนอกยังคงหลั่งไหล 2. การเป็นผู้ไกล่เกลี่ยจำเป็น ยิ่งรัฐไทยกับ BRN ไม่ไว้ใจกันมากเท่าไหร่ องค์กรอย่าง HD ก็ยิ่งกลายเป็นผู้กำหนดโต๊ะวงเล็บ Agenda Setter ได้มากขึ้นเท่านั้น 3. เวทีแห่งอำนาจใหม่ การเข้ามาทำงานในจังหวัดชายแดนใต้คือการสร้างเครือข่ายใหม่ของ NGO กับนักการเมือง กับนักวิชาการ และภาคประชาสังคมมาลายู ซึ่งสามารถใช้เป็นฐานต่อรองได้ในอนาคต ซอฟต์พาวเวอร์ฝังลึก NGO เหล่านี้ไม่ได้มาเพื่อแก้ปัญหาเท่านั้น แต่ยังมีการฝังกรอบความคิดแบบตะวันตกในเรื่องรัฐธรรมนูญใหม่ เขตปกครองตนเอง หรือความเป็นสากลของสิทธิ์ ซึ่ง อาจไม่สอดคล้องกับบริบทไทยเสมอไป คำถามปลายเปิดที่รัฐไทยยังไม่กล้าถาม ทำไม NGO เหล่านี้ถึงสามารถเข้าถึงทั้ง แกนนำ BRN และฝ่ายความมั่นคงของไทยได้พร้อมกัน การฝึกอบรมให้แก่นักเจรจาทั้งขบวนการแบ่งแยกดินแดนและเจ้าหน้าที่รัฐมีวัตถุประสงค์เพื่อความเป็นกลางจริงหรือไม่ โต๊ะเจรจาที่วางอยู่บนเงื่อนไขและเวทีของ NGO ต่างชาติเหล่านี้แท้จริงแล้วเป็นโต๊ะของใครกันแน่ ตอนนี้ คือจุดเริ่มต้นของคำถามทั้งหมดที่จำเป็นต้องถาม เมื่อองค์กรต่างชาติในนาม NGO เข้ามามีบทบาทในพื้นที่ขัดแย้งอย่างลึกซึ้ง ความชัดเจนในเจตนาและวัตถุประสงค์จึงเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ต่อไปจะพาไปสำรวจว่า NGO ต่างชาติเหล่านี้ได้ประโยชน์อะไรจากทั้ง BRN และรัฐไทย และอาจกำลังเป็นผู้กุมกระดานโดยที่ทั้งสองฝ่ายไม่รู้ตัว ตอนที่ 2 เกมลวงของ NGO ผู้หวังดีที่ได้ประโยชน์จากทุกฝ่าย ในเวทีความขัดแย้งระหว่างรัฐไทยกับขบวนการแบ่งแยกอย่าง BRN องค์กร NGO จากต่างประเทศมักปรากฏตัวในฐานะผู้ไกล่เกลี่ย ผู้เฝ้าระวัง หรือผู้พิทักษ์สิทธิมนุษยชน แต่เบื้องหลังภาพลักษณ์ที่ดูเป็นกลางและหวังดีเหล่านี้ NGO บางกลุ่มได้ประโยชน์จากทั้งสองฝ่ายในแบบที่น่าตั้งคำถามอย่างยิ่ง NGO ในบทบาทกรรมการที่คุมเกม หนึ่งในองค์กรที่โดดเด่นที่สุด คือ Center for Humanitarian Dialogue หรือ HD ซึ่งเป็นองค์กรที่อ้างความเป็นกลางในการสร้างสันติภาพ และสามารถเข้าถึงได้ทั้งฝ่าย BRN และฝ่ายเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของไทยได้พร้อมกัน HD ไม่เพียงแต่อำนวยความสะดวกในการจัดเวทีพูดคุยสันติสุขเท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่เป็นผู้จัดอบรม ฝึกเจรจา และให้คำแนะนำในเชิงกระบวนการแก่ทั้งสองฝ่ายมานานนับ10 ปี ซึ่งในเชิงยุทธศาสตร์ นี่ไม่ใช่แค่การอำนวยการความสะดวก แต่นี่คือการควบคุมโครงสร้างโต๊ะเจรจา NGO กับการปั้น BRN NGO บางกลุ่มมีบทบาทอย่างชัดเจนในการช่วยเหลือ BRN เปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์จากกลุ่มติดอาวุธ มาเป็นขบวนการทางการเมือง โดยเฉพาะ HD และกลุ่มฝึกอบรมจากยุโรป ซึ่งสนับสนุนการสร้างผู้นำรุ่นใหม่ของ BRN ให้พูดภาษาอังกฤษได้ดี เข้าใจกลไกระหว่างประเทศ และสามารถสื่อสารผ่านสื่อสากลได้ NGO เหล่านี้ยังสนับสนุนเวทีระหว่างประเทศ เช่นการดึง OIC หรือองค์กรสิทธิมนุษยชน ให้ร่วมฟัง BRN ได้นำข้อเสนอหรือข้อเรียกร้องในเชิงการเมือง มากกว่าที่จะพูดถึงเหตุการณ์การลอบโจมตี หรือการใช้อาวุธในพื้นที่ NGO กับรัฐไทยทำไมจึงยอมรับ แม้ว่ารัฐไทยจะระแวดระวัง NGO ต่างชาติ แต่สุดท้ายก็มักยอมให้เข้ามามีบทบาท เพราะต้องการเวทีพูดคุยที่ดูเป็นกลางในสายตาของสากล กระทั่งขาดทักษะด้านการเจรจา และต้องพึ่งพาการฝึกอบรมจากภายนอก ซึ่งเชื่อว่า NGO จะเป็นการชนลดแรงกดดันจากประชาสังคมโลก อย่างไรก็ตาม การยอมเปิดพื้นที่ให้ NGO เหล่านี้ ก็คือการยอมให้ผู้อื่นกำหนดโครงสร้างการเจรจาแทนตนเองโดยไม่รู้ตัว ใครหลอกใคร NGO ได้ประโยชน์จากทุกฝ่าย ขณะที่รัฐไทยพยายามจะสร้างภาพว่ากำลังควบคุมสถานการณ์ และ BRN พยายามจะสร้างความชอบธรรม NGO บางกลุ่ม กลับสามารถขยายโครงการต่อเนื่องจากสถานการณ์ไม่จบปั้นผู้นำที่ตนเองสามารถเข้าถึงได้ ขยายทุนทางสังคมในหมู่นักวิชาการภาคประชาสังคมและเยาวชน กล่าวอีกนัยหนึ่ง NGO บางกลุ่มสามารถทำให้ตนเองนั้นกลายเป็นผู้มีอำนาจเหนือความขัดแย้ง โดยไม่มีต้นทุนทางความรับผิดชอบใดๆ ตัวอย่างในพฤติกรรมที่ควรจับตา HD ได้ตั้งเวิร์กช็อปให้ทั้งเจ้าหน้าที่รัฐและแกนนำเยาวชน ในหัวข้อเดียวกัน แต่แยกพื้นที่ พบว่ามีการปลูกฝังชุดความคิดเรื่อง self determination โดยใช้กรณีเรื่องติมอร์ตะวันออกและโคโซโวเป็นต้นแบบ ตามรายงานของ ICG ในปี 2022 BRN มีแนวโน้มปรับบทบาททางการเมืองผ่านการมีทีมเจรจาที่ชัดเจน ซึ่งสะท้อนความพยายามจะเปลี่ยนแปลงผ่านขบวนการติดอาวุธไปสู่เวทีทางการเมือง เครือข่าย NGO ด้านสิทธิมนุษยชนหลายแห่งในยุโรป แนะนำให้ไทยยุติพรกฉุกเฉินในพื้นที่ โดยไม่พูดถึงความรุนแรงที่ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง บทสรุป NGO บางกลุ่ม ไม่เพียงแต่เข้ามามีบทบาทในเวทีเจรจา แต่ยังทำหน้าที่เหมือนผู้ออกแบบกระดานทั้งที่ BRN และรัฐไทยต้องเล่นตาม โดยไม่ได้ตระหนักว่าตนเองนั้นอาจจะกลายเป็นหมากในเกมที่ NGO เป็นผู้จัดวางเอาไว้ก็ได้ ตอนที่ 3 NGO กับวาระตะวันตก ปลายทางคือการแบ่งอำนาจอธิปไตยไทย ใน2ตอนที่ผ่านมาเราเห็นภาพ NGO ต่างชาติ ที่มีบทบาทลึกซึ้งในความขัดแย้งในจังหวัดชายแดนใต้ บทบาทเหล่านั้นไม่ได้จบที่การฝึกอบรมหรือไกล่เกลี่ย แต่เชื่อมโยงกับแนวโน้มของยุทธศาสตร์ตะวันตก ที่ต้องการปรับโครงสร้างอำนาจรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ให้สอดคล้องกับผลประโยชน์ของตัวเอง โดยเฉพาะในบริบทภูมิรัฐศาสตร์ ที่กำลังซับซ้อนขึ้นทุกขณะ ภูมิรัฐศาสตร์ใหม่ทำไมตะวันตกถึงสนใจจังหวัดชายแดนใต้ จังหวัดชายแดนใต้ตั้งอยู่ในทำเลยุทธศาสตร์ใกล้ช่องแคบมะละกา จุดยุทธศาสตร์ทางการค้า และทางการทหารของโลก ภูมิภาคนี้เป็นทางผ่านสำคัญของการขนส่งพลังงาน และเป็นพื้นที่แทรกซึมของอิทธิพลจีน จึงไม่น่าแปลกใจที่มหาอำนาจตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรยุโรป จะจับตามองอย่างใกล้ชิดในบริบทเช่นนี้นี่เอง NGO จึงกลายเป็นแขนขาทางอ้อม ของแนวคิดซอฟต์พาวเวอร์ตะวันตก ที่พยายามจะแทรกซึมความคิดเรื่อง Human Rights Autonomy Self Determination ให้ฝังลึกลงในพื้นที่ความขัดแย้ง โดยเฉพาะในจุดที่อำนาจรัฐไทยไม่อาจควบคุมได้อย่างเด็ดขาด กลยุทธ์ของ NGO เพื่อเปิดพื้นที่การเมืองใหม่ NGO บางกลุ่มไม่เพียงทำงานเรื่องสิทธิมนุษยชนหรือการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ แต่เริ่มดำเนินกลยุทธ์ในลักษณะที่ชัดเจนว่าต้องการผลักดันแนวคิด Self Determination อย่างเป็นระบบ ใช้กรณีศึกษาอย่างโคโซโว ติมอร์ตะวันออก หรืออาเจะมาเปรียบเทียบกับจังหวัดชายแดนใต้ เพื่อสร้างภาพว่าการปกครองตนเองคือทางออกเดียว ต้องการสร้างโมเดลเขตปกครองพิเศษ เสนอให้จังหวัดชายแดนใต้มีรูปแบบการปกครองที่แยกจากรัฐไทย เช่น มีรัฐธรรมนูญท้องถิ่น มีระบบกฎหมายเฉพาะ มีศาลศาสนา ดึงองค์กรระหว่างประเทศเข้ามาแทรกแซง เรียกร้องให้ UN EU OIC เป็นผู้ไกล่เกลี่ย หรือแม้แต่จะให้ UN แต่งตั้งผู้แทนพิเศษ เพื่อมาดูแลกระบวนการเจรจา ใช้กลไกของ NGO และสิทธิมนุษยชนโจมตีรัฐไทย ผลิตรายงานเรียกร้องให้รัฐไทยยุติพรกฉุกเฉิน กฎอัยการศึก หรือลดบทบาทของกองกำลังในพื้นที่โดยไม่สนใจบริบทความรุนแรงที่ยังดำรงอยู่ NGO กลไกปลุกปั่น หรือเครื่องมือ Restructure รัฐไทย หากรัฐไทยยอมรับข้อเสนอ เช่นเขตปกครองพิเศษ หรือยอมให้มีผู้ไกล่เกลี่ยระหว่างประเทศเข้ามาคุมโต๊ะเจรจา เท่ากับว่าเป็นการยอมลดอำนาจอธิปไตยของตนเองโดยทางอ้อม และเปิดช่องให้กลุ่มแบ่งแยกดินแดน มีสถานะทางการเมืองอย่างถูกต้องในเวทีสากล NGO เหล่านี้ทำงานเหมือนเป็นผู้แปลงความขัดแย้งเป็นทุน โดยไม่ต้องรับผิดชอบต่อผลกระทบในระยะยาว ต่อโครงสร้างรัฐชาติทางออกของไทย ควรมีการจัดตั้งจากฝ่ายความมั่นคง เสนอว่าหากรัฐไทยยังปล่อยให้เวทีวาทกรรมตกอยู่ในมือ NGO ตะวันตกเพียงฝ่ายเดียวไม่มีเสียงตอบโต้ ความชอบธรรมของรัฐไทยจะค่อยๆถูกบั่นทอนลงอย่างต่อเนื่อง รัฐไทยควรมี NGO ฝ่ายความมั่นคงที่สร้าง narrative ของตนเองให้เข้าใจง่ายกระชับและสื่อสารกับประชาคมโลกในภาษาที่เข้าใจเช่น สร้างศูนย์วิเคราะห์สิทธิมนุษยชนในบริบทการก่อความไม่สงบ สนับสนุนเวทีของภาคประชาสังคมที่ไม่เห็นด้วยกับการใช้ แนวคิดการสร้างความรุนแรงเพื่อต่อรองอำนาจเชิญนักวิชาการนานาชาติที่เข้าใจปัญหาความซับซ้อนของปัญหาประเทศไทยมานำเสนอข้อมูลอีกด้านหนึ่งสรุป ต้องไม่ประมาทการลุกล้ำของ NGO เป็นอาวุธ NGO ใช้ภาษาสิทธิมนุษยชนและสันติภาพอาจไม่ใช่ศัตรู แต่ก็ไม่ควรถูกมองว่าเป็นกลางโดยไม่ตั้งคำถาม การเข้าใจเจตนาเชิงโครงสร้าง และการวางแผนงานเชิงรุก จึงเป็นเรื่องจำเป็นเพื่อปกป้องความมั่นคงของรัฐชาติไทยในระยะยาว
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI